ากใบไม้ หลากสีสัน
ศิลปินเปิดหมวกนะครับ เติมพลังใจให้กับคนดนตัรีมีชีวิตนะครับ
ฉ นเหนื่ อย ฉันเพลีย
090
ฉันหวัง
2259742 นะครับ กสิกรไทย อำนาจ
ฝากชีวิต
ราชา พาชานะครับ
ให้เธอเก็บไว้ ฝากดวงใจ ให้นอนแนบรัง
081907957 3 นะครับ
ฝากดวงตา และความมุ่งหวัง
เปิดหมวกแล้วยัง
อย่าชิงชัง ฉันเลยยอรั
ผลงานภา พเขียนนะครับผลงานภาพเขียน
ง
อันนี้ล่าสุดนะครับ
นานมาแล้ว เราจากกัน
ยังไม่เสร็จ้ดีนะครับ
โอ คืนวันนั้นแสนหน่วงหนัก ดังทุ่งแล้งที่ไรเพิงพัก ดังทิวสูง ที่สูงสุดซอย โอ้ยอรัก ฉันกลับมา ดังชีวา ที่เคยล่องลอย มาบัดนี้ เราเฝ้าคอย
อันนี้รูป
เจ้านกน้อยเพราะคืนสู่รัง
ธรรมชาตินะครับ สีดำนะครับ อันนี้ใส่สี
ฉัน
ผักผลไม้ต่างๆนะครับผม
เหนื่ อย
อันนี้
ฉันเพลีย
ทุ่งหญ้านะครับสามมิติเลยนะครับ
ฉันหวัง
ภาพไฮไลท์ต่อไปนี้คือครับภาพนี้ครับผม หลวงปู่อะไรฮะ
หลวงปู่ดูวัดสแกครับ
โอเคฮะ
หลวงปู่ดูวัดสแกครับภาพนี้ผมเขียนเป็นสามมิตินะครับถ้ามองตอนกลางคืนจะเป็นมิติมิตินะครับ
ใช่เลย
ถ้ามองในที่มืดๆนะครับ
ท่านมีคาถาพระมหาจักรพรรดิมหาจักรพรรดิ
อ๋อครับ
ผมไปหลายวัดไปหลายเที่ยวแล้ววัดนี้
อยุธยาครับ
วัดสแกอยุธยา
ครับ โอ้ครับผมยังไม่เคยไปนะครับพอดีลูกค้าเขามาจ้างวาดครับภาพนี้
โอ้
ยังไม่ได้ใส่กรอบให้เขาเลยครับ
เจ๋วเลยวัดเก่งมากเลยครับ
ขอบคุณครับ นานมาแล้วเราจากกัน โอ้คืนวันแสนห่วงนัก ดังทุ่งแล้งที่ไรเพิงพัก ดังผู้สูงที่สูงสุดซอย โอ้ยอรัก ฉันกลับมา ดังชีวา